เฮ้ยทุกคนแล้วขึ้นรถเดี๋ยวมันดึก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วแล้วโอ้ให้กูรอ ไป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 
เติ้ล มึงเรียกแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมวะ
มึงเรียกแบบนี้เดี๋ยวผีก็ตามมาหรอก
เหรอวะ
มึงเรียกชื่อด้วยดิ
เออเออเออ
เอาใหม่
เอางั้นทุกคนทุกคนลงจากรถไปก่อน
มึงเรียกใหม่เลย
อ่าโอเค เคลียร์นะเคลียร์นะเคลียร์นะลงนะ
ก้าวแก้ม ขึ้นรถเร็วจะไปแล้ว
เอ
แบบนี้ได้แบบนี้ได้มึง
อ อย่างนี้สิวะเพื่อนรักเนี่ย
โอเคอันนี้ไปได้หรือยังเนี่ย
ยังวะ
ทำไมอ่ะ
กูว่าเกิน
มันจะเกินได้ไงวะฮะกูก็เรียกแค่แก้มกับก้าว
มึงก็ลองถามพี่เขาดูดิ
มึงหมายถึงพี่ไหนวะ ผมผมไม่ได้เรียกพี่ขึ้นมานะครับพี่
คุณพี่ผีผู้ชายครับพี่ชื่ออะไรครับ
ก้าว
อืมนี่ไงแล้วพี่ผีผู้หญิงล่ะครับ
ชื่อแก้ว
โอ้
ชื่อเดียวกับกู
ชัดเจนเลย ชัดเจนเลย
เอาไงดีมึง
งั้นงี้เอาไงดีวะไอ้ก้าว
เคลียร์รถใหม่อีกรอบมึงคราวนี้มึงเรียกชื่อจริงเลย
ได้
ไม่ผิดตัวแน่นอน
ได้ได้
ชัดๆนะมึง
เอาใหม่นะทุกคนทั้งแก้มและก้าวลงจากรถไปให้หมดเลย
อ่า
สุพิศลา จิรายุ มามาขึ้นรถ
เออ เอ๊ะ
โอเค
เงี้ยแหละโอเคแล้วเพื่อนรอด
เออ โอเคนะคราวนี้กูไปได้แล้วใช่ไหม
อืม
ไอ้ต้น
ฮะ
อย่าพึ่งมึง
โอ๊ยอะไรของมึงอีกวะ มาไงเนี่ย
อย่าบอกนะ ว่าคนนี้ชื่อสุพิศลาและคนนี้ชื่อจิรายุ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
พี่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมา
อีกคนนึงอ่ะ ชื่อมา
ฮะไอ้เติ้ลมึงเรียกเขายังไงนะเมื่อกี้
สุพิศลาจิรายุมามาขึ้นรถโอ้ย
ชื่อมา
สมัยเป็นคนตอนสอบมึงคงสบายมากนะ มึงเขียนชื่อสั้นมากมา
กูไม่ต้องเอาใหม่แล้วล่ะ
ทำไม
มึงขับกลับคนเดียวกูกลับรถเมล์ดีกว่า
เฮ้ย
กูไปก่อนนะมึง
อย่าทิ้งกู เฮ้ย
กูไปก่อนนะมึง
อย่าทิ้งกู อย่าทิ้งกู อย่าทิ้ง มึงไม่รู้สินะว่าจริงๆแล้วอ่ะครอบครัวกูเป็นหมอผีเก่า <laughs> มึงจะซ่ากับกูเหรอ มึงเจออิติปิโสสเปนอิติปิโสริโกระโตนะ อารกาติเตโตโน
แม่ครับผมกลับมาแล้ว
โอ้โหโอ้โห กลับซะแหมเย็นเลยนะ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
เฮ้ยโคตรหนุกอะแม่ผมไปเตะบอลกับเพื่อนไหมอะ
นี่ดูมันโยน เออโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหอย่าบอกว่าทำประตูนะเว้ย
เฮ้ย
เออโอ้โห
นี่แต่โคตรหิวเลยแม่
วางกระเป๋าให้มันเรียบร้อยหน่อยสิเออเนี่ยมีแค่เนี้ยเออ
มีอะไรกินมา โอ้ยทำไมมันหอมจังอะแม่
เอ้ยฝีมือแม่เองเนี่ยอร่อยอยู่นะเนี่ยเอากินเลยเออไหนชิมดูดิรสชาติเป็นยังไงบ้าง
จริงปะเนี่ย โอ้
ดูสิ เออเออเออหยุดทำแบบนี้นะเคี้ยวก่อนเคี้ยวเคี้ยวห้ามฮัมเพลงสิอย่าไปฮัมเพลงมัวฮัมเพลงเดี๋ยวมันกินไม่เสร็จพอดี
อะไรแม่ ใส่ครับผมใส่ครับแม่
เอ อนั่นน่ะ
จะไม่ใช่คนดีหรอกจะไม่ใช่คนดีหรอกหลอกหลอกหลอกแล้วก็ไป
เออไม่ฮัมเพลง
จะไม่ใช่คนดีหรอกจะไม่ใช่คนดีหรอก
แปนแปนหยุดร้องเพลงไม่กินข้าวด้วยร้องเพลงด้วยไม่เอา
ทำไมแม่ก็แค่ร้องเพลงปะ
ไม่เคยได้ยินไงโบราณเขาบอกนะถ้ากินข้าวร้องเพลงนะโตขึ้นมาจะได้ผัวแก่ อ่ะจริงเอาหัวเราะจริง
แม่
ระวังเถอะ
ไอความเชื่อแบบนี้มันใช้กับหนูไม่ได้หรอกผมจะมีผัวแก่ได้ไง
อ้าว
ผมเป็นผู้ชาย โอ้ เลอะเลือนแล้ว
เออเลอะเลือนเลอะเลือน
ฉันไม่ใช่คนดีหรอกฉันไม่ใช่คนดีหรอกออกออกออกแล้วก็ไป
เออเออกิน
เดี๋ยวฉันจะปาม
เอ๊ะ
ปามปามปาม
เดี๋ยวได้ผัวแก่ไปดูเถอะ
โอ้ย
ไอความเชื่อแบบนั้นน่ะมันใช้กับผมไม่ได้หรอกโหผมเป็นผู้ชายจะไปมีผัวแก่ได้ยังไงแม่
อะไรอะแม่
เขาพูดเองไม่ใช่เหรอ
มาทำไมฮะ
ก็ร้องเพลงไงก็เลยได้ผัวแก่ไงผัวแก่ไง
โอ้ยมันไม่เกี่ยวอะหรอก
เขาว่า อะไรนะเบ
อะไรนะอะไรนะคะ
เขา ว่าอะไรนะ เบ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะคือ แม่นางชอบหยอกหนูแบบนี้แหละ
หยอกเล่นนะคะไม่ทราบว่า
อืม
ลูกเนี่ยไปเจอกับคุณลุงได้ยังไงคะ
ดีเลยคุณแม่
อะไร
ยกมือไหว้เลยนะนี่ลูกเขยนะเนี่ย
ก็พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเรียกลุงเรียกพี่เรียกอะไรไม่เอาเลยนะ
เอ้า
ไม่ทันสมัยเลย
ไม่ให้เรียกลุงเรียกพี่คุณนะแล้วให้เรียกอะไรแก่งักขนาดเนี้ย
Daddy อ่ะ Daddy
แดดดีมากกว่าเนี่ยกี่แดดแล้วเนี่ยหมื่นกว่าแดดแล้วเนี่ย
อุ๊ย
งักขนาดเนี้ย
อุ๊ย
เนี่ย
ทำไม
ข้าวไปด้วยร้องเพลงไปด้วยมันถึงได้ผัวแก่ไง
มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะมันคือความรักเข้าใจป้าความรักอ่ะ จะแก่จะอะไรมันก็คือความรักทั้งนั้นแหละ
ก็เองร้องเพลงไงเออ
ปึ๊บ นี่จะละสังขารปะเนี่ย
One two one two one two three four โอ้ฉันรอรัก
แป๊บนึงนะไอ้ก้อยเอาดีๆดีวะ
อะไรวะ
อีกทีนึงอย่าแกล้งดิ
โอ้ฉันรอรัก ช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั้งที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้หลับตา เป็นไงได้ไหมเพื่อนประ
เฮ้ย
ประมาณนี้ได้ไหมเพื่อน
กูว่าธรรมดาไป
อ่ะ
มันมันก็ถามว่าเพราะไหมมันเพราะแต่ว่ามันก็เหมือนแบบไปฟังใน
เออ
YouTube เอาก็ได้อะนึกออกไหม
มันต้องยังไงดี
เอาแบบพิเศษกว่านี้ได้ไหม
เออ
โอ้ฉันรอรัก
ดีแบบนี้แหละแม่งสะพานโค้งมาเลยเฮีย
อ่ะ ซัน อ่ะก็มึงอยากได้ไหมก็มึงอยากได้ไม่ธรรมดาแล้วมึงให้กูทำยังไงอะ
มึงบ้าปะเนี่ย มันแปลกไปนี่จบคอนเสิร์ตมึงไม่หลังแอนเหรอ
เอาเฮ้ยเฮ้ยนี่ว่า work girl group ไหมเต้นกำลังมานะใช่ปะพัน
แบบแนวเต้นจังหวะเร็วๆอย่างนี้เหรอ
ถูกต้อง มา
เฮ้ยไปสิ
เอาแบบ โฟร์ อี วี อ่ะ
โฟอีนะ
อีฟ
อ่ะ
มึงสะกดยังไงเนี่ย
กูก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอ่ะเพื่อน
ถึงว่าตกภาษาอังกฤษ
เออ
มาพร้อมดนตรีโอ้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 ฉันรอรักช่วยจะให้ไปจากใจฉันจีจะโอ้ฉันรอรักช่วยจะให้ไปจากใจฉันจีจะโอ้โอ้ฉันรอรัก
มันเต้นไง แป๊บนึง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  เต้นดี ร้องเฮี้ยมาก
เออ
แล้วมันมีแนวอื่นอีกเหรอวะไอ้แปน
มีใครอีกไหมเหลือคนเดียวแล้ว
เอ้ย พลิก
โอ้โอ้โอ้โอเค ถูกไหมคะคืออย่างเงี้ย
ร้องแล้วเหรอ
เริ่มไม่ใช่เช็คคีย์หาคีย์หาคีย์หาคีย์เช็คคีย์
เช็คเช็ค โอเคโอเค
ร้องแล้วเหรอ
เช็คคีย์ก่อนถูก
วันนี้
มา
ใจ
one two three
โอ้ฉันรอรักช่วยจางให้ไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั
ขอขอต่ำหน่อ้ยไอ้ก้าวขอต่ำหน่อย
ง ที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้หลับตา
ไอ้ก้าวขอต่ำหน่อยสูง ไอ้ก้าวต่ำต่ำต่ำกว่านี้หน่อยไอ้ก้าวไอ้ก้าว
ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้วแม่คิดถึงทุกทีพอกันที
แบบแฟนพูดผิดเหรอเนี่ย
พอกันที มึงร้องเงี้ยพอกันทีถ้าร้องแบบนี้นะฉันว่า ได้แน่
ได้เข้ารอบเหรอ
ตกรอบสิจะบ้าหรือไงเนี่ย
เพื่อให้เพื่อนลองร้องลูกทุ่งก่อนไหมล่ะ
เฮ้ย
ไปทางลูกทุ่งไหมเขาได้
จังหวะสามท่าไป
ไปโอ้โอ้ฉันรอรักช่วยสั่งให้ไปจากใจฉันเสียที่กี่ครั้งที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้หลับตาหวนคืนกลับมานะคนนี้พอได้แล้วแม่คิดถึงทุกทีพอทีหัวใจฉันอยากลืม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  อาจารย์อาจารย์อาจารย์กลับมาก่อนค่ะ อาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จารย์บินสวัสดีครับ
จารย์บินสวัสดีครับ
เฮ้ยจารย์บินนี่มันยังไม่หมดเวลาซ้อมของพวกผมนะ
อาจารย์ก็ไม่ได้มาเอาห้องเอาเฮิงนี่ว่า
เริ่มซ้อมเอง
อาจารย์มาใหม่เนี่ย
ก็พอดีท่านผอให้ครูเนี่ยคิดสื่อการเรียนการสอนใหม่มันจะได้ทันยุคทันสมัยเหมือนเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ยอาจารย์คิดไม่ออก
อ๋อแล้วแล้วแล้วพวกหนูทำแล้วได้อะไรคะ
ได้ใจไง
เฮ้ยงั้นเราไปซ้อมดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินหมูกระทะ
อุ้ย
แบบไม่อันไม่อันเลยเอา
สื่อการสอนแบบใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง
มีอะไรบ้างวะหนูว่านะจานบินอะต้องทำแบบพอดแคสต์เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันจานพอดแคสต์
จริงจริงจริงอันนี้อันนี้กำลังเทรนมาเนาะ
ใช่มาแรงสุดเลยออนไลน์แล้วอาจารย์
พอดแคสต์เฮ้ยอาจารย์เคยได้ยินมาก่อนนะ
อย่าบอกนะว่าอาจารย์นะคือรู้จักอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหยุคอาจารย์เลยยุคอาจารย์เลยปอบแคท
ขยันพูดซะด้วยอาจารย์
ปอบแคทยุคอาจารย์เลย
งั้นก็โอเคนะ
งั้นเราเตรียมตัวกันไหม
มันก็ต้องเตรียมตัวดิไปเตรียมของดิ
พรุ่งนี้เจอกันที่ห้องนี้
อ่ะได้เลย
อ้าวอาจารย์บินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเลยลูกเออว่าไง
อาจารย์
ถามอะไรนะมาทำอะไรเอ้าก็พวกเธอนัดครูไหมอ่ะ
อ๋อนี่เตรียมตัวไงพอดแคสต์ไง
อ๋อ
เอ้าไหนจารย์บินไม่เตรียมอุปกรณ์มาเหรอคะ
ฉันเตรียมมาแล้วไง
แล้วแล้วกล้องอาจารย์
อ๋อกล้องไม่มีมีแต่หม้อ
ฮะหม้ออะไรอาจารย์
หม้ออะไรนี่ไง เรียบร้อย
จ้าทำอะไรอ่ะ
ออกมาได้แล้วนะ
ฮะมาไหนอ่ะ
นั่นไง
ไปไป
อาจารย์นี่มันอะไรกันเนี่ยอาจารย์
เฮ้ยก็นี่ไงนี่ปอบแคสไง
ปอบแคส
เออ
อาจารย์มันไม่ใช่ปอบแคสมันคือพอดแคสต์
โอ้ยเอาไงอ่ะมันมาแล้วอ่ะ
อาจารย์แล้วหม้อหม้ออ่ะ
นี่หม้อแตกแล้ว
โอ้หม้อแตก
เออทำไงอ่ะ
อาจารย์
พี่มา
เออไม่ใช่คนละเรื่อง
อาจารย์เสกใส่กระเป๋าผมก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
กระเป๋าเป้ เฮ้ย ไหน
เรียบร้อย
ไอ้ปอบชั่วมึงต้องเจอกูนี่แหละ ไม่มีทางไปทำร้ายใครได้อีกแล้ว เนาะ
ใช่
ไม่มีทางออกมา
ไม่มีทาง
พวกเรา หาโอ่งหาโอ่ง
ออกมาได้ไงอ่ะ
ก็ติ๊บแตกกันดิ
ติ๊บแตก
อ่าโดนนะ
เดี๋ยว
อะไร
ช่วยแก้ซิปด้วย
อ๋อ
เฮ้ย
แฮ่ แฮ่แฮ่ อะไร
สองตัวเลย เฮ้ย
จกกะปิแฮ่จกกะปิ
จกกะปิ
จกกะปิ สองตัว